สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมีทีวีรายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับ เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนฉากผิดแล้วไอ้เวนเออ มันต้องอันนี้ เอาละครับทุกคน หลังจากนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดู Minecraft The Movie นะครับ เป็นการผจญภัยของ ห้า โจ minecraft นะครับ คือเราจะเล่นกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะชนะ Warden นะครับ เราจะพยายามฟาร์มหาของแล้วก็ไปสร้างบ้าน สร้างทางรถไฟ สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราจะทำให้เราสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในวันแรกนะครับเราเจอกันที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ หลังจากที่เจอกันแล้วเนี่ย เราได้ลงมติว่าเราจะฟาร์มอยู่ที่นี่กันก่อนครับ เพื่อเป็นการหาของ เวลาเราไปที่บ้านใหม่เนี่ย เราจะได้มีของหรือมีทรัพยากรในการสร้างบ้านเลยนะครับ อะไร
ก็ normal กันนะดีแล้ว
เฮ้ย hard hard มันก็เหมือนกับ
เออ
easy ป่ะวะ มันก็แค่เขียนต่างกันแค่นั้นแหละ
<laughs> เฮ้ยจานหมี
จริง
ฮะ
เห็นผลกับ Minecraft เลยเหรอ
จะปรึกษากับเนี่ยคุณโบ๊ทแล้วก็เพื่อนคุณโบ๊ทเนี่ยว่าเราจะสร้างหมู่บ้านตรงนี้ไหมเอ้ยสร้างเป็นบ้านเราตรงนี้ไหมแล้วค่อยแบบขยับขยายทำเป็นเอ่อการการเดินทางแบบ
โย่
สายสายพานรถไฟอ่ะเอาไหม
เอาดิ
พาไปเหรอ
เฮ้ย
แบบแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
วางทางรถไฟแล้วก็เดินเอา
มาดิ ขี่ขี่ม้ายังไงนะ
จะได้
คลิกขวาที่ม้าพี่
ขวา
ว่าไม่ให้นั่ง
หมาหญิง
ต้องกดให้มัน
นี่ไงได้แล้ว
กดมันจนขึ้นหัวใจอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
แต่เราต้องมีอานนะพี่ เราไม่มีอานเราขี่ไม่ได้
ไอ้หนุ่ม สีหมอก สีหมอกอย่าดื้อ สีหมอก สีหมอกอย่าดื้อกับพ่อ สีหมอก เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้มันพยศเก่งเว้ยเฮ้ย ฮึดจึ๊บปุ๊บ นั่นแน่
พี่ภูมันลงไม่มีไฟเลยเนาะ
ไม่เป็นไรเรายังไม่ลงผมแค่มาหาหินเฉยๆ
ปลดล็อกปลดล็อก
เฮ้ยแต่ ไม่เจอถ่านเลยวะเหี้ย
เนี่ยผมเจอแล้วหนาฐาน เจอได้เดียวเองอ่ะ
ไม่เจอเลยผมตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกำลังงงๆอยู่
เฮ้ย มันจะกลางคืนแล้วทุกคน
เฮ้ยถือท็อตอีกข้างได้กด F ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไอ้เหี้ยลูกกลับมาแล้วโอ้ยได้ใช้สักทีเฮ้ยเอ็นล็อกไม่กดไม่ได้
ถืออะไรก็ได้เลยนะอันนี้ถืออะไรก็ได้เลยถือ
โอ้สบายละโอ้ย
ผมถือมา
เหี้ยตกน้ำเฮ้ยผมเจอถ่าน
เอ้า เอ๊ะ นอนไหม
เฮ้ย
ได้ได้ครับ
แต่อันนี้หมดปกติก็ไม่ได้ตึงมอดมอนจะไม่เยอะกว่า ที่เราเล่นเมื่อกี้
โอ้ยดีแล้วให้ให้เราได้แบบให้ให้ให้เราได้แบบออกมาทำมาหากินตอนช่วงกลางคืนบ้างก็ได้โอ้โหเมื่อกี้ตอนกลางคืนคนแบบ
อยากให้ทำตอนกลางคืนบ้าง
นี่ ผมมีบ้าน
เออ
เนี่ย
ภาพสวยจัดผมซื้อ minecraft ในมือถือไปแทบไม่ได้เข้า
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านนอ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 น
minecraft ในมือถือมันเล่นกันได้ มันต้องเป็นเบสเบสแบดล็อกเบสล็อกนั่นน่ะ
เบดล็อก ใช่เบดล็อก
ต้องเป็น Bedrock ถึงจะเล่นได้
อ่ะ ใช่
แป๊บนึงกำลังเผาอาหารอยู่ <chuckles>
ไออาหารฟรี
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปแห้งเลย
ไหนเมื่อกี้ใครใครบอกเผาอาหาร อาหารฟรีมาแล้ว
เออ
ครับ
พี่ปูพี่ปู
กำลังเผาอยู่จ้ะ
อาหาร อาหารฟรี
แต่ผมก็มีขนมปังให้อยู่นะเอาเฮ้ย ไอ้โบท
มีคันดอยเลย มีคนดอย กูโดแหละกูโด กูโด กูโดแครอท
ไปลงผมไปลงถ้ำแล้วนะลงเหมืองแล้วนะ
อ๋อได้แล้วสว่างแล้ว
อ่าโอเค
เอ้ยเอ้ย
โอเค
โอ้เสียงระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เฮีย เฮ้ย
มันเถื่อน
ดำน้ำเหรอ
ใช
เออดำน้ำ
่
เออ
มา
คุณภูนี่ไงที่พื้นเนี่ยทองแดงเนี่ย
ทองแดงก็ยังไม่จำเป็นนะพี่
เอาเอาอะไรอ่ะ
ทองแดงอย่าพึ่งเลยเราเอาเน้นถ่านกับเหล็กก่อน
ถ่านกับเหล็ก
ใช่
ใช่เราเน้นสองอย่างนี้ไปก่อน
โอ้โห เออถ่านกับเหล็ก
เดี๋ยวตัดสองตัว
ทำไมถือตอนเรามันไม่ขึ้นเลยว่าสมูทไลท์ก็เปิดแล้ว
ทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้วะยุงเฮ้ย
อันนี้ถ้า ถ้าอันนี้ถ้าอยากคลุบเร็วๆต้องใช้ดาบพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่บูไอ้โบอสเหลือไอ้โบอสเหลือไอ้ภูมิ
แมงมุมแมงมุม อุ้ย
โอ้ยโอ้ยมันตีกันเองนะพี่
เฮ้ยตีกันเองได้ด้วยว่ะแจ๋ว
ผมเปิดตีกันเองไว้
อันไหนคือเหล็กวะเนี่ย
อ้ายจะตาย
แถวนี้เหมือนจะไม่มีเหล็กเลยอ่ะ มันต้องลงไปลึกอีกเปล่าเราลองลงไปลึกกันอีกไหม
เหล็กไม่เหล็กไม่ลึกมากพี่เหล็กไม่ลึกมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอันสีม่วงสีสีฟ้าฟ้าคืออะไรวะนั่นน่ะ
แร่ลาพิษลาพิษครับผม
ลาปิด
มันลาพิษ
ลาปิดลาปิดเอาไว้อัน enchant
เห็นชานอ๋ออีกไกลสินะ
enchant สอง
เฮ้ยหินบล็อกนี้คือ
ไกล
เฮ้ย
อะไรคืออะไรเนี่ยหิน
เฮ้ย
ไหน
บล็อกนี้
คุณภูคุณภูอยู่
ไหนพี่ภูไหน
ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
ข้างล่างครับผม
อ๋ออันนี้หินดำพี่เอาไว้ตกแต่งพื้นได้นะ
พี่ฉี่เอ้ย
อะไรครับจารย์หมี
คุณภู ไม่ทันเมื่อกี้คุณคุณโบ๊ทเขาอยู่ในรูแล้วเราแค่ขุดลาวาลงมาข้างล่างน่ะ มันจะลงหัวคุณโบ๊ทเขาพอดีไง
อ่าฮะฮะ อ่าฮะฮะฮะ <laughs>
เฮ้ยซอมบี้ มานี่ดิอุ้ยอุ้ยโอ้มันตีเรา เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นกูเบิลเลยนะ
พี่หมีเห็นสีฟ้านี่ไหม
ฮะ เห็น
อันนี้เขาเรียกว่า diamond นะครับ
เนี่ยผมจะมาขุดเนี่ยแหละ
เฮ้ยเจอไฟเกิน
<chuckles>
เราเราเราเน้นผจญภัย
ผม กำลังไป ผจญภัยไปเรื่อยๆครับคือผมไม่เคยเล่นเลยอ่ะแล้วน้องเขาก็ชวนผมมาเล่นนะแล้วมันก็ ก็ดูดีอ่ะลงเดทมอดมอดเมิดแล้วมันเฉดสีแล้วมันก็ดูสวยดีอุ้ย ผมเจอบล็อกแปลกๆว่ะ บล็อกไม่เหมือนปกติเลยอ่ะ ลองกดดูดิ ได้อะไรอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันไอ้นี่ไป
เฮ้ย
Ender Dragon นี่
ผมเจออะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ใช่เหรอ
อ้าว ใช่บล็อกนี่
เฮ้ยจานหมีจานหมีกลับมาจานหมีกลับมาจานหมีกลับมา
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอา
จาน
อันนี้
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่
หมีกลับมาจาน
dungeon อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
หมีกลับมา
dungeon เฉย
ใหม่อันนี้ดันไอ้นี่ใหม่
แล้วก็
ไอ้นี่ dungeon
อะไรอะไร อะไร
dungeon ใหม่ dungeon ใหม่
จานหมีใจเย็น ไอ้ที่จานหมีกำลังขุดมามันคือ
อันนี้ dungeon ใหม่
dungeon ใหม่จาน
อันนี้ตายหายนะ
อ๋อ
มัน
ตายเลยนะ
ตายเลยนะ
มันจะเรียกบอสมาถ้าเกิดจานเข้าไปเหยียบเขตมันอะกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อ๋อ มาถูกทางซะด้วยกูอ่ะไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าเกิดสมมติจานโดดลงไปในพื้นที่แล้วมีเสียงดังแอะนิดนึงอะทุกอย่างมันจะมืดเว้ยแล้วสัตว์ประหลาดจะสปอนตรงหน้าแล้วมันจะไม่มีที่อะไรฆ่ามันได้จานเลือดแม่งเยอะมาก
แล้วเพื่อนอ่ะ
ไอ้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ยังไม่ใช่ Warden พี่
ไม่ใช่ Warden เหรอยังไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Warden ต้องเป็นสีดำอันนี้เป็น dungeon ใหม่ dungeon เอ่อกรงสเปา
โอ้ไอ้เจมอนก็โหดอยู่ดีอะมอนตัวนั้นอะที่ผมเห็นอะ
ใช่ก็โหดอยู่ก็โหดเหมือนกันอะ
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าไปขุดได้ไหม มันคืออะไรกูก็สงสัยไง เราเป็นเด็กขี้สงสัยอะเราก็ถามไปเรื่อยอะอะไรครับ
ไอ้เหี้ย
เออ
กูกรี๊ดเลยเมื่อกี้
<laughs> อย่าอย่าอย่า
อย่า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 
เกือบละเกือบละ
เมื่อกี้ซ้ายเจอเจอไอ้นั่นขวามันต้องเป็นสมบัติบ้างแหละ
เนี่ย
เออ
สมบัติ
ไอ้ไอ้เคียเมื่อกี้พอจานหมีบอกแบบบล็อกใหม่ๆ ไอ้เคียเอ้ยเหวอเลย
ใหม่
กูนึกว่า Warden กูแบบเอ๊ะ เอ้ย bro bro
Warden Warden น่าจะอยู่ลึกกว่านี้พี่
เฮ้ย
ประเด็น
เฮ้ย
ว่า
I am เรียกกูว่าเสี่ยหมีเพราะกูเจอเพชรอะน้อง
เออปีหมีเจอเพชรแล้วเย่
พี่หมีพี่หมีเจอเพชรพี่หมีต้องใช้ pickaxe เหล็กขุดเท่านั้นนะพี่อย่าเอาหินไปขุดนะถ้าหินขุดมัน
ใช่
ทำไมอ่ะ
แตกนะ
ใช่มันแตกไปเลย
มันแตกหาย
ใช่เหรอ
ใช่
มันหายไปเลยไม่กลับไปอีกแล้ว
ใช่เราหายไปเลย
เอาแล้วผมขุดอะไรอยู่วะเนี่ย
<laughs>
กูขุดไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นี่
เฮ้ยกูเจอกำแพงแปลกๆแล้วว่ะ
ไอ้ยใจเย็น
เฮ้ยจริงๆมันไม่น่าจะต่อกันปะวะ
วัยรุ่น
ต่อกันห้องมันใหญ่นะ
อืม จะจะหมี
เหรอ
มันใหญ่นะไบโอมหนึ่งอ่ะมันใหญ่มาก
เหรองั้นกูขุดข้างๆห้องก็ได้มันก็ดูไม่มีอะไรเลยอะทางนั้นน่ะ
ก็ดูไม่มีอะไร
อืมมันต้องมีแต่ขุดต้องเดินหน้าอย่างเดียวเลยว่ะทุกคนทีม
อืมอย่างนั้นก็จะหมีลองสำรวจดูก่อนก็ได้ครับไม่ไหวก็กลับมา
อ่าสนใจสนใจมาเป็นเพื่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมหา
เออผมไม่เป็นไรเกรงใจนะ
ทรัพยากรให้จานก่อน
ไม่บางเราเราลองคิดในแง่ดีที่แบบว่าเราขุดลงไปปุ๊บใช่ไหมเราก็จะอยู่บนหัวบอสไงเราก็ยืนยืนยิงกัน มารวมเลยเพื่อน้
เย
จานมีธนูเหรอจาน
ไม่มี แหมมันก็เป็นแค่กำแพงธรรมดานะ เฮ้ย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 เฮียอะไรวะ
อะไรอะ อ๋อชีวิตเคยขึ้นตกใจคุณนึกว่าเรียกบอสแล้ว
คุณนึกว่าอยู่ดีก็มีเสียงคำรามออกมา
เฮ้ยมันมันเป็นกำแพงกำแพงแบบเขาเรียกว่าอะไรกำแพงแบบกำแพงตันเว้ย เฮ้ยเฮียใคร
อะไร
เฮ้ย
นะไม่เป็นไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปะพี่หมีกลับปะ
เฮ้ย เฮียกูตกใจเฮีย นึกว่าใคร
ปะพี่หมีกลับปะ
ไปไหน
กลับปะ
กลับไปไหน
ข้างในไม่ไม่น่าไม่ใช่ที่พวกเรา
ใช่เหรอ มันไม่ใช่ที่ของเราเหรอ
ใช่ไม่ใช่ที่ของเรา
เอากลับดีกว่าถ้าเขาบอกว่าอย่าไปเลย เราต้องไม่เป็นเด็กดื้อนะ เฮ้ยได้นิวบอกอีกแล้วว่า
นะพี่หมีพี่หมีเห็นตรงข้ามไหมพี่หมี
เห็นเห็น
เขียวๆเลยอ่ะ
ไป อุ๊ยสวัสดีเออเราทำอะไรกับน้องก็ได้บ้างไหม
เอ่อปล่อยเขา
เราไปค้าธนูมายิงมันเอาไหม
โหพี่ไอ้นี่ไม่มีเลยอ่ะยายแมงมุมอ่ะ
เฮ้ยผมผมผมมียาแมงมุมอยู่สิบได้สี่อัน
เอ้ยได้ได้ได้
เอาไหมอ่ะ
เอามาพี่เอามาได้เลย
เจอเหล็กแล้ว
เออ ผมว่าผมขุดเข้าไปข้างในหน่อยดีกว่าวะ กูเสียวตกไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮีย พี่บีพี่บีพี่บีข้างหลัง
เฮ้ยเอ๊ะ ฮะ วายวายวาย
แต่ละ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 พี่บีแต่ละ
เขาไปบูเลยสองคนบดสองคนนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวพี่ใจเย็นผมไม่รู้มัน
ไม่
มาเองใหม่
อยู่ตรงไหน
ไม่ขุดขุดให้มันโล่งๆก่อนไง
นี่ไงกองอยู่นี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวผมเคลียร์เองพี่
เฮ้ย แล้วอยู่ต่ำกว่ามันซะด้วยอนาคิน
ต่ำๆนี่แหละดีพี่
อนาคินเจ้าอยู่ต่ำ
เอ้ยมันยิงกันอยู่พี่มันยิงกันอยู่
ไหนผมถือ
มันยิงกันอยู่พี่
ผมถือโล่ผมถือโล่
ร้อยหมดแล้วหมดแล้ว
แมงมุม
ร้อยพี่เรียบร้อยหมดแล้ว
สวย อันนี้คือห้องเกิดมันใช่ไหม
ใช่
แล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้าง
อ่าอันนี้เอาไว้ทำ
อุ้ยของท้อง
อันนี้เราไว้ทำฟาร์มได้ ฟาร์มเวลอะ
อ๋อ ได้ของเต็มเลยอ่ะ
แต่ก็
มาประโยชน์ได้ด้วยว่ะฮี่กรอบๆอืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย โบ๊ทขอเนื้อบ้างดิไอ้เหี้ย
เอ้ยอืม
เดี๋ยวผมก็เอาแค่ขนมปังอย่างเดียวเลยเนี่ย
หยุดนี่คือการปล้นโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้โบ๊ท
มุบมิบไอ้เหี้ยนี่มุบมิบ
เมื่อกี้มันโยนมาเป็นร้อยไอ้เหี้ยแบบ
แรงมาปะ ไปไหนดี
ก็นั่นน่ะสิ
ไป หิมะทางไหนครับกันนำเลย
<laughs> วิ่งตามทันเหรอ
ก็ก็ไม่ต้องวิ่งเร็วสิก็ไป
เออไปเรื่อย
ก็นั่นแหละ
ด้วยกัน
ๆเออ
เนี่ยตรงไปทางเนี้ย skeleton โซนนี้ก็ตึงอยู่นะ เพราะมัน slow ไปทางนี้แล้วก็ตรงเฉียงไปทางนี้
อืม อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว
อ๋อ นำไปเลยครับนำไปเลย
กระต่ายกระต่าย ตอนนี้นี่คือ เรายังอยู่ในยุคหินกันอยู่เลยนะ ยุคหินที่แบบเพิ่งจะหลอมเหล็กเป็นอ่ะ
ยุคเด็กยุคเล็กแล้ว
เออนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
<laughs>
เอา
เวลาพี่ภู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
กระโดดไปอย่างเท่
แล้วของแล้วของแตกหมดเลยป่ะน่ะ
ไม่แตกไม่ไม่แตก เก็บช่วยอยู่พี่
พงเพชรอะไรนะหมดเลยไงพกมาด้วย
<laughs>
เพราะว่ากะแบบขี้เกียจย้ายแล้ว
หมวกต่อ
แล้วทำไมมันตายวะ
เฮ้ย เฮ้ย
บอก
เดี๋ยวนะ เจ้าทำ pickaxe เหล็กหล่นหรือเจ้าทำดาบเพชรหล่น เจ้าบอกข้ามาสิ
ฮ่าฮ่าและอันนี้ล่ะ อันนั้นก็ไม่ใช่ นั่นมันขวานทองแพงๆ
ก็ไม่ก็นี่ไง pickaxe เพชรที่มือผมไงดาบเพชรก็อยู่ที่พี่ด้วย เอามาทั้งสองผมจำได้
<laughs> ไอ้ไอ้เมื่อกี้อภิปรายแค่แค่ที่ขุดเพชรนะครับ
เฮ้ยอันนี้มันมาได้จานของแถม
<laughs> คุณนี่คอร์รัปชันเก่งอะครับเนี่ย
มัน
เหี้ย
ไม่ก็คือมันอยู่ในกระเป๋าแล้วแบบพ่อค้าบอกเออเดี๋ยวกูแถมให้นะเอาไปเลย บอกโอเค
โอ้ตกถ้าเกิดทำตกบ่อน้ำเงี้ยไม่ได้คืนแน่นอนคนอย่างเงี้ย
จริงๆอะไบ
ได้
biome ที่ผมอยากหาคือ biome slime เว้ย
ไม่ตอนเนี้ยพี่หมีอยู่ไหน
ไหน ใช่ตอนเนี้ย
เออพี่หมีไอ้เหี้ยเนี่ยพี่หมี
นี่ไง นี่ไง
อยู่ไหน
นี่ไง
เอาแล้วพี่หมีพี่หมีไม่กินข้าวพี่หมี
เออว่ะลืม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมัวแต่เดิน
ก็ว่าไม่วิ่งมาสักที
เดินเดินเพลิน เฮ้ยน้องแมว
เรือเอ้ยซากเรือ
เฮ้ย
โดโดอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ขับเรือโคตรไวเลย
ไว้ไว้ถ้าอยู่ในนี่
เฮ้ยหมีโคล่าเหรอ
ผมว่า มันไม่ทำอะไรหรอกพี่ถ้าเราไม่ตีมันอะ
เราอยากกินเนื้อหมีกันไหมแบกิว
แบกิวเหรอ
อย่าไปยุ่งกับลูกมันก็พอ
เราหาทางไปก่อนไหม
เออ
ว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย chill chill man chill
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนโอ้โดนโดนโดน
chill
โดนโดน
ก็เดี๋ยวเราก็เดินข้ามไปเนี่ยแหละครับข้ามมาเลซ้ายเนี่ยไปเดินทะลุไปเลย
โอเค โอเค
ปาจาน
เฮ้ย
เดินทางกันต่อไปทางไหนอะ
ไปไป ไปต่อ
ก็ตรงข้ามภูเขาเนี่ยตรงไปอีกตรงข้ามไปเลย เราเดินตรงไป
เดินไปดีกว่า
ไปไปทาง
เรื่อยๆ เราเดินตรงไปเรื่อยๆเออเจอแผ่นดินแล้วเว้ย
เดินดีกว่า
เฮ้
ในที่สุด
เฮ้ยหมีหมีตาม
<laughs> ไม่เป็นไรปล่อย
เฮ้ยข้างล่างมันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงพี่ภู
เฮ้ย
ครับผม
สีดำ
นะครับ
เฮ้ย
สีดำ
ข้างล่างมันมีถ้
อ๋อแบ็คไทอ๋อมันต้องคราฟก่อนเหรอครับ
ใช่มันต้องเอาไปแปรรูปก่อน
ภาพในตัว
เดี๋ยวก่อนแล้วหมากูอยู่ไหน
ำข้างล่างเหมือนมีถ้ำนะ
อ่ะหมาตายห่าแล้วเอ้าเออว่ะพี่ผมจำได้พี่เอาหมานั่งอยู่นี่
เอ้าไอ้เหี้ย อ่ะไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวกูหาหมาตัวใหม่ก็ได้เฝ้าเฝ้านะไว้ลูกดิฟดิฟ
ตึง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  ไอ้เหี้ยต้องเปิดเพลงโตเกียวดริฟต์และไอ้เหี้ย
I wanna if you know
<laughs>
มันจะ
ไปไหนกันดี
อ่ะ
พระจันทร์ขึ้นทิศนู้น
เมื่อก่อนมันนั่งได้คนเดียวป่ะอันเนี้ย
ใช
เมื่อก่อน่ใช่ตอนนี้ไม่
ตึง นี่ครับ Rolling Rolling ร้อยยี่สิบ
ไปไหนกันวะไม่เห็นเลย
เรือยี่เรือยี่ห้ออะไรครับเนี่ย บี เอ็ม หรือ Aston Martin เนี่ย
ของผม จี ที อาร์ ครับ
<laughs>
นี่มาแล้วอู้ มาแล้วเปลี่ยนเกียร์มาแล้ว
แต่ละซูป
เรือเรือเขาแรงเรือเขาแรง
โอ้ยโบใหญ่โบใหญ่เฮ้ยไอ้ยี่นี่มันซาลาแมนเดอร์นี่
นี่ครับเอก
แค่หมาหมา
ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไอคนมีถังชิบหายแล้วถังใช้ถังไม้ได้ปะวะ
ไม่
ไม่มีมันไม่มีเหล็กเฮ้ยมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้สวยนะ มันไม่ไปหรอกพี่มันไม่ไปหรอก
ไม่ให้มันไปไม่ให้มันไปมันจะไปมันจะไป
จานหมีจานหมีจานหมีผมผมผมเสนอเราตั้งแคมป์ข้างบนนี้ก่อนไหมแล้วเราสำรวจถ้ำนี้ก่อนแล้วค่อยไปต่อ
เฮ้ยตรงนี้มันก็สวยอยู่ทำบ้านเลยไหมล่ะ
แล้วพี่ พี่หมี
ตันครับตัน
ทำ
ผมผมทิ้งถังให้แล้วพี่หมี
ตัน
ตาม
ฮะ
ทำบ้าน
แล้ว
ทำบ้านอาจจะเกิด
ไหน
พี่ถังอ่ะ
ตัน
ไหน
ถ้าตันเราก็ย้ายดีกว่า
ถังน้ำอยู่ในตัวอยู่ในตัวพี่แล้ว ถังน้ำอ่ะ มีไหม
แล้วเราเอาเอาถัง
แล้วก็เอาไปคลิกที่ตัวน้องเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอามันตีนะพี่นะมันตี
นี่ได้แล้ว
แต่มันสวยนะตรงเนี้ย
เออ
เอาเลยปะล่ะ เคมเลยเคม
เกมหน้าถ้ำเหรอ
ว่าเรา ไม่หรือว่าหรือว่าเราจะเดินไปต่ออีกหน่อยแล้วค่อยทำทางกลับมาทำเป็นทางรถไฟไหลกลับมาต่อ
เออเป็นจุดท่องเที่ยวไง
แล้วก็จำพิกัดไว้อะสิ
เออ เราพิกัดไว้
ไปไปไป
จำพิกัดไว้
ไปกันต่อไอ้เหี้ยบอลพาเที่ยว
ไปกันต่อ
อ่าฮะ
ตีผิด โอ้ยมันเยอะมากเลยเยอะเกินไปเยอะเกินไป
เฮ้ยชิบหายเยอะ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 
เออเยอะมากเยอะเกินไป
ใช่ใช่อู้อู้อู้หูตีกระเด็นเลย คืนคืนต่อไปเราต้องไอ้นี่แน่นี่
เออเอ้ยเหี้ย
นอนแน่เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวแฟนทอมมันเกิด
ใช่เอาไปเราวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงเลยไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
โอ้ อ๋อลืม ลืมลืมว่าป่านี้มันเป็นป่ามอน ป่าเกิดมอนก็เลยเกิดเยอะกว่าเพื่อน ไปกันต่อครบไหมเนี่ยทำไมเหลือสี่คนน่ะ
โห เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วทำไมเหลือสี่คนเนี่ย
เดี๋ยวทำไมเหลือสี่คน
ใครอยู่ตรงนู้นอ่ะ ใครอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันขี่หัวผมแล้ว
โอ้ย
แล้วใครอ่ะใครหาย
พวกเราอยู่ไหนกัน
<laughs> เฮ้ย ดูดูหลังดิเต็มธนูเต็มหลังเลยไอ้เหี้ยเป็นเม่นเลย
ไอ้ผมเหรอ
<laughs> ใช่
กดกดกดไลค์เปลี่ยนมุมมองนะ
โกโตซีอ่ะเออไอ้ฟ้า
ห้า
โอ้โห
เอฟห้า เอฟ ห้า
ไอ้เหี้ยธนูปักหัวจานหมีผมเสนอให้เรา
ฮะ
ให้เราถางแถวนี้ไหมจาน
แต่ตรงนี้มันเป็นเหวนะ
ไม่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 ข้างหลังเราดิเนี่ยข้างหลังเราที่เป็นต้นไม้สูงๆหลายๆต้นเนี่ยเราถางเลย ทำทำเป็นบ้านเลยอะ
เออเอาปะล่ะ
อ่าฮะ
ถามก่อนจะบ้านรวมหรือบ้านแยก
บ้านรวมไปดิ
อืม
ก็ทำหลังใหญ่ๆหน่อย
โอเค โอเคถ้างั้น
โอ้โห
ถ้างั้นเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเอาเท่าไหร่ยี่สิบคูณยี่สิบเหรอ
ไม่รู้ว่า ก็ได้ เดี๋ยวไม่พอค่อยเพิ่มเอา
กดหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ว่ะเราทำใหญ่ไม่ได้ว่ะตรงนี้มันโอ้โหแม่ง เป็นหลุมมันเป็นหลุมเยอะอะต้องไปอีกอะ
อืม ใช่
มันทำบ้านใหญ่ไม่ได้อะต้องเดินไปอีกนะไม่เป็นไร
ใช่
โอ้โหพี่
เดี๋ยวก่อนนะ
โซนนี้แม่งมีแต่เหมือง
เอางี้เดี๋ยวก่อน
ใช่มีแต่เหมือง
อืม
ผมว่าเราต้องอ้อมอ่ะตามมาตามมาเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมอ้อมซ้ายไปก็ได้วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบนนั่นคืออะไร
เออ
เราถางข้างบนไหมจาน
มันยอดภูเขาเหรอ
เออเราตัดครึ่งไปเลยอะตัดภูเขาหายไปครึ่งลูกอะ
อ๋อ ได้ดิ
เนียนเลยอะ
ทำเป็นเขาเลียงซาน
ปูราบเลยเนี่ย เออบ้านเราอยู่บนเขา
ใช่
อ่ะไปขึ้นเขาทุกคนเขาหิมะเนี่ยขึ้นไปเลยครับไปเจอบนยอดแล้วเราจะเอาไงกันเดี๋ยวคุยอีกทีนึง โอ้โหแล้วเดินขึ้นอย่างไกลไอ้เหี้ยหาวิธีขึ้นกันก่อนเลยอย่างแรก
เขาสวยว่ะสวยจัด
นายโย
ทางลง มอดอีกก็น่าจะสวยกว่านี้
กูรู้แล้ว ใครแม่งชอบวางไม้แบบเป็นหลายๆขั้นไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครครับ
มึงไง โอ้โหกูตามมาคือกูต้องหารูใหม่อ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
อยู่ไหนกันแล้วเนาะ
เอ่อข้างบนครับ
จาน เราทำเป็นโฮใหญ่เลยไหมตรงเนี้ย
โอ้ใหญ่เลยเหรอวะ
คือแบบเปิดไปอะ จานเดี๋ยวก่อนไอไอคนไอจานจานลงมาจานลงมาจานลงโบเกตจะแบงลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมจานหมีซ้ายมือ
บนหัว โดนมา
อ่า
หันเข้าเนี่ยหันหันเข้าไปนู่นอ่ะเราเปิดเป็นหลุมใหญ่ขึ้นมาแล้วแล้วเราอยู่ข้างใต้แล้วเราค่อยทำล็อกขึ้นไปเรื่อยๆข้างบน
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เนี่ยตรงนั้นแหละตรงนี้แหละเปิดแบบทำทำเป็นเราเปิดเป็นหลุมเข้าไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ทำเป็นเหมือนเป็นถ้ำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่แล้วเราก็ติดติดกระจกแบบโปร่งๆให้เรามองเห็นข้างนอก
เอาดิ อันนี้ก็ด้านหนึ่งเป็นกระจกด้านหนึ่งเป็นหินไปก่อน
นะได้อยู่ผมว่าได้อยู่ถ้าถ้าเป็นกระจกไอ้นี่เนี่ย
อ่า พอเหรอ มันจะพอเหรอ
ถ้าเป็นกระจกแผ่นนะมันจะใหญ่ จากกระจกอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ยมันจะเยอะดิ
ไม่ก็เดี๋ยวอันนั้นเป็นเวอร์ชันสองไง เฮ้ยชิปหายละ
อะไร
เฮียปิดผิด กดออกก่อน อ่า
เอ้ยเนี่ยพอดีดิ
เป็นไง
นี่
สวยอยู่นะ เดี๋ยวผม
ไม่เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนในพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกก่อน
เดี๋ยวเราค่อยหาอะไรตกแต่งพวกนี้
เฮ้ยใช้ได้อยู่
เอามีมี
ครับมาสามอันไอ้เหี้ย ที่ขุดหิน ยาวๆเลย เฮ้ยภูเขามันก็หายไม่ได้ว่ะ เฮ้ย
ร้อย
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดิ
ดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่างแจม
หืม
หน้าบ้านอย่างแจมอย่างแจมหน้าบ้าน
อะไรอาจารย์ อ๋ออ่ะอันนี้คือเกลี่ยกันเรียบร้อยใช่ไหมครับ
โอ้โหอย่างสวย
อาจารย์ดูจอผม
อืม
เอ้ยซากุระโอ้โห
ซากุระยังใหญ่เลยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
มีมาด้วย
โอ้โห
กับกับ
ไม่น่ารีบเลย
ไม่ไม่ไม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำทางรถไฟมาเดี๋ยวไปหาแร่ลงอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย แม่งเป็นลานกว้างแล้วว่ะ เฮ้ยมีบันไดตรงนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย เอาแล้ว
รื้อเลยรื้อเลย
เฮ้ย เฮ้ย ของโบเคนว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยแม่มด ฆ่าได้ปะ
อะไร
มีป้ายอะไรกับใครก็ไม่รู้ เฮ้ย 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 เข้าได้ไงวะ เฮ้ย
อะไรเข้าอะไรเข้า
เฮ้ยมีทางลับว่ะเฮ้ย
อะ
เหยียดเค
หืม
ทางลับก็ดี
เฮ้ยมาโผล่ภูเขาน้ำแข็งเลยอ่ะ
อะไรวะ
เฮีย ไม่เป็นทางลับไอ้สัส
ผมจะเจอวัดในป่าปะไว้เนี่ย
เฮ้ยฝั่งนี้
ยากไหม วัดและป่ายากไหม
เฮ้ยหน้าผาหน้าผา
ยาก
ที่จะเจออะ
ตรงนี้หน้าผา
แกะมัน
เฮ้ย ชาวสวนว่ะ อาหรับ farmer
แน่นอนรอรอสักครู่เดี๋ยวมันกำลังจะโต
น้องมาว่าอยู่ในนี้ ผมมีตั้งสี่ตัวเฮีย โอ้โห เฮ้ย มีสไลเดอร์ลงพื้นได้ว่ะ เฮ้
โดดให้ดีเลย
เออเกือบแตกแล้วกู เอ้เรามีเสาน้ำว่ะไอ้เหี้ยไม่งเจ๋ง พี่ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง ไม่งเหมือนลิฟต์ส่วนตัวไอ้เหี้ย
มันทำเป็นลิฟต์ได้นะพี่
เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ้าวทำไมมันอันนี้ อ้าวทำไมผมลงไม่ได้
เหี้ย บ้านเราไม่อย่างสวย ก็ประมาณนี้นี่